รถป้ายแดง
อ่ะเริ่มกันเลยไหมพี่
สะพรึงสะพรึงแน่นอน
อ่า
นะแต่ถ้าลดอาการเกร็งจะดีกว่านี้เดี๋ยวผมขอสตาร์ทตัวเองก่อน
โอเค
อ่ะเริ่มต้นเรื่องนี้คือต้องบอกว่าผมได้ยินได้ฟังมานี่แหละครับมี
ครับ
ค่ะ
คนมาเล่าให้ฟังนะฮะซึ่งว่าเรื่องนี้น้องคนที่เล่าอ่ะเขาอยู่ในวงการขายรถ
อืม
นะครับแล้วเขาเล่าให้ฟังว่าเขามีเพื่อนรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งนะครับเป็นเซลล์ขายรถอยู่ที่บริษัทหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นะฮะแน่นอนว่าการทำอาชีพเนี่ยเซลล์ขายรถเนี่ยก็จะมีลูกค้าที่มาจองนะฮะโอนมัดจำก่อนแล้วก็มาดูรถเสร็จแล้วก็ทำเขาเรียกว่าทำเรื่องเอกสารพอ
อืม
อืม
เอกสารผ่านเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับก็จะมีการจ่ายดาวและขั้นตอนสุดท้ายก็คือการมอบรถ
อืม
ไม่ว่าจะดาวหรือว่าสดสุดท้ายก็ต้องส่งรถ
ครับ
นะฮะ
อืม
พี่คนนี้เล่าให้ฟังว่า เคสเนี้ยมันเกิดขึ้นมาประมาณสักสี่ปีที่แล้วนะครับโดยมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาก็สนใจรถนะครับอยู่ยี่ห้อหนึ่งนี่แหละฮะป้าย
ค่ะ
อืม
แดงเลยนะฮะเขาก็เลยทำการเหมือนกับมาคุยกับทางเซลล์ว่าอยากได้รถคันนี้แต่มีข้อแม้
ครับ
เอ่อขอประมาณว่า ชื่อของตัวเองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอาไปซื้อรถได้เพราะว่า
อืม
อืม
เครดิตเขาไม่ดีเขาก็เลยขออนุญาตเป็นแบบชื่อญาติได้ไหม
ครับ อา
นะฮะใช้ชื่อญาติอะไรอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวตัวของเขาเนี่ยมาเคลียร์ให้
อืม
อืม
หลังจากที่พี่คนนี้นะฮะเขามีการแบบคุยกับเซลล์อะไรเรียบร้อยนำเอกสารมาให้ตรวจผ่านครบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บแน่นอนก็มีการเอ่อเขาเรียกว่าโอนเงินส่วนหนึ่งแล้วก็จ่ายดาวให้เรียบร้อยนะครับทีนี้
อืม
เซลล์เนี่ยก็บอกกับทางพี่คนนี้ว่าเอาละเดี๋ยวยังไงผมจะจัดส่งรถให้นะครับก็ถามว่าที่อยู่ที่อยู่อยู่ที่ไหนพี่เขาบอกว่าอยู่ที่จังหวัดตากนะครับ
ครับ
อืม
อืม
เขาก็เลยบอกว่าโอเคยังไงพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะนำรถไปส่งให้
อืม
แล้วก็พี่สะดวกช่วงไหนซึ่งทางพี่เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตไปดูฤกษ์ก่อนนะฮะ
อืม
พี่คนนี้เขาเป็นคนที่ลูกค้านะฮะเป็นคนเหมือนมีครูบาอาจารย์
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถือฤกษ์นะแล้วก็มีนับถือทางด้านของเทพด้วย
อืม
อืม
เขาบอกกับเซลล์ว่าวันที่ส่งรถเนี่ย ขอให้ส่งก่อนพระอาทิตย์ขึ้น
อืม
คือส่งก่อนหกโมงเช้า
มีฤกษ์มี
อืม
ในคืนเดือนดับ
ฤกษ์ ฮะ
อ่าจะด้วยเหตุผลต่างๆนานา ไม่ทราบได้แต่เขาขอให้ส่งประมาณสักก่อนตะวันขึ้นนะ
อืม
พอได้ทราบข้อมูลแบบนี้นะครับทางเซลล์เนี่ยก็เลยคุยกับทางลูกค้าลูกค้าก็เลยแจ้งว่า เดี๋ยวพอดูฤกษ์มาเสร็จแล้วสักวันสองวันเนี่ย เขาก็เลยโทรกลับมาบอกกับเซลล์ว่า
อืม
เอาเป็นว่าอีกสักสองอาทิตย์ นัดวันเลยอีกสองอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวทางคุณเนี่ยส่งรถมาได้เลย
ครับ
ที่จังหวัดตากนะฮะ
ค่ะ
หลังจากช่วงเวลานี้ผ่านไปปุ๊บเนี่ยเซลล์ก็มีการติดต่อกับทีมรถสไลด์
อืม
นะครับบอกว่าเดี๋ยวจะให้รถสไลด์เนี่ยเอารถไปส่งที่จังหวัดตากหน่อยละกันนะก็อยู่ที่พื้นที่นี้เขาก็ให้ location ไปนะครับหลังจากผ่านมาได้สักพักเนี่ยนะ ประมาณสักอีกสามวันนะครับอีกสามวันจะถึงวันส่งรถ ทางด้านของเอ่อเซลล์เนี่ยก็เลยโทรไปหาพี่ลูกค้าคนนี้
อืม
แจ้งว่าเออพี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมของรถสไลด์เนี่ยไปส่งยังพื้นที่ที่ที่พี่อยู่นะที่ location แต่ว่าในวันนั้นเนี่ย ยังไงให้พี่ standby สักนิดนึงเพราะว่าไปถึงนั่นน่าจะดึกแล้วก็น้องที่ขับรถสไลด์เนี่ยเขาไม่ค่อยคุ้นทางเพราะว่ามันเป็นตอนค่ำกลางคืนด้วย
อืม ค่ะ
ยังไงพี่รอรับโทรศัพท์ด้วยนะฮะพอหลังจากที่มีการนัดแนะกันเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ถึงวันมอบรถนะฮะ ทางเซลล์ก็เลยส่งให้กับสไลด์เนี่ยนะครับเอารถเนี่ยขึ้นไปขับไปส่งซึ่งเส้นทางเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างไกลวิ่งไกลเลยสี่ชั่วโมงกว่าได้นะฮะขับไปเนี่ยเขาขับไปคนเดียวจังหวะที่ขับไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีช่วงที่เป็นเหมือนกับเส้นทางที่มันดูแบบขึ้นเขาเป็นป่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ปรากฏว่าใกล้จะถึงจากจุดที่นัดหมายใน location เขาก็โทรไปหาลูกค้าสายแรกโทรไปไม่ติด มันดังเหมือนกับแบบว่าเลขหมายเนี่ยไม่สามารถติดต่อได้
อืม
อืม
นะครับเขาก็เลยแบบว่าเอ๊ะทำไมโทรไม่ติดหรือว่าสัญญาณไม่ดีก็เลยขับต่อไปเรื่อยๆโทรครั้งที่สองโทรครั้งที่สามก็แล้วนะฮะสัญญาณก็เหมือนกับมันไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตบนเขา ก็เลยขับไปพักอยู่จอดข้างทางสักครู่หนึ่งนะฮะ ดูจากเวลาเนี่ยประมาณสักตีสามกว่าแล้วกะว่าจะส่งให้ถึงลูกค้าเนี่ยไม่เกินตีสี่นะพอดูจากเวลาเสร็จปุ๊บสักพักก็เลยตัดสินใจมันก็ไม่ห่างจากโลแล้วดีกว่าขับไปใกล้ๆแล้วกันแล้วเดี๋ยวโทรอีกทีนึง
อืม
พอขับไปเสร็จออกตัวโทรเป็นครั้งที่สี่ ทีนี้ปลายสายรับ
อา
อืม
พอรับเสร็จปุ๊บเนี่ย รถสไลด์ก็บอกเลยพี่ครับพี่อยู่ตรงจุด location นี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะขับรถขึ้นไปส่งให้แล้วนะครับแต่ปลายสายเนี่ยเป็นเสียงของผู้ชายคนหนึ่งนี่แหละก็เป็นเจ้าของคนที่สั่งรถนี่แหละ
ค่ะ
ตอบมาเสียงแบบเฉยๆครับครับ ครับพูดน้อยมากแต่ตอบแต่คำว่าครับนะ
อืม
จนกระทั่งวางสายไปคนขับรถสไลด์ก็ขับไปจนไปถึงบ้านของลูกค้า ไปถึงจุดจุดเนี้ยรถสไลด์มองไปรอบๆเนี่ยมันดูแบบแปลกๆเพราะว่าบ้านของลูกค้าตรงนี้มันมืดมิดสนิทเลยอ่ะ คือมันแปลกตรงที่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นบ้านของคนที่เขาสั่งรถเนี่ยแน่นอนว่าโอ้โหสินค้ามันใหญ่เป็นรถอ่ะเขาก็ต้องเปิดฟงเปิดไฟแต่นี่ก็คือแบบมืดหมดเลย
อืม
อืม
เขาก็เลยแบบเอ๊ะมันใช่บ้านหรือเปล่าเลยขับเข้าไปบริเวณหน้าบ้าน แล้วก็ลงเดินไปลักษณะของบ้านเนี่ยเป็นบ้านสองชั้นนะเป็นบ้านไม้ด้านข้างก็จะมีเหมือนเป็นเป็นโรงรถให้จอดนะครับเขาก็เดินไปสำรวจมืดมากเลยปรากฏว่าในขณะที่แบบเอาไฟฉายส่องส่องอยู่เนี่ย ไปเจอพี่ผู้ชายคนนี้เดินออกมาจากชั้นสอง แล้วก็กวักมือเรียก แสดงว่าอ๋อถูกบ้านแล้ว แต่ก็คนขับรถสไลด์ก็ไม่ได้ทักเรื่องของไฟเฟยอะไรเงี้ยก็เลยขับรถไปเพราะเห็นว่าไฟหน้ารถมันก็มีสาดไปพอขับไปเสร็จปุ๊บเนี่ยจอดเสร็จปุ๊บ พี่เจ้าของรถเอ่อพี่เจ้าของบ้านเดินลงมาเดินลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ย คนขับรถสไลด์ก็เอาเอกสารให้เซ็นเซ็นเซ็นอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ย คนขับรถสไลด์ก็เลยถามพี่เจ้าของเลยว่าพี่ครับเอาลงตรงนี้เลยไหม
อืม
ถ้าเอาลงตรงเนี้ยพี่มีถือเคล็ดไหมเอามะนาวให้ล้อรถเหยียบก่อนไหม
อืม
ซึ่งการออกรถป้ายแดงเนี่ย เอ่อทริคอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดคนที่ถือเคล็ดเขาว่าถ้าเกิดเอามะนาวไปให้ล้อเหยียบเนี่ย มันจะทำให้เหมือนกับล้อของรถคันนั้นเนี่ยยึดเหนี่ยวกับถนนได้เป็นอย่างดี จะไม่ทำให้ก่อเกิดอุบัติเหตุ
อ๋อ อ
อ๋
อ่าเป็น
ื
อ
เคล็ดเป็นเคล็ดซึ่ง
ม
อืม
ทางน้องรถสไลด์ก็แนะนำไปพี่เขาก็บอกไม่เป็นไรครับเอาลงเลย
อืม
นะแต่ก็พูดเหมือนกับแบบช้าๆเรื่อยๆเหมือนไม่รีบหรืออาจจะอาการง่วงนอนนะพอหลังจากที่ลงมาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ พี่ที่เป็นเจ้าของเนี่ยก็เหมือนกับกวักมือให้น้องเนี่ยเอารถขับเข้าไปจอดหน่อย
ค่ะ
อืมมันก็ดูแบบแปลกสงสัยทำไม สั่งรถมาทั้งทีถ้าเป็นเจ้าของมันต้องขับกลับเข้าไปเองว่ะ
เออมันต้องแบบตื่นเต้นเนาะ
เออ
แต่นี่เขาดืยืนเหมือนแบบยืนยิ้มอ่ะถามอะไรก็พูดน้อยครับครับน้องขับเข้าไปหน่อย
อืม
น้องสไลด์ก็เลยแบบมืดก็มืดไฟก็ไม่เปิดอะไรก็ไม่รู้ก็เลยตัดสินใจอ่ะเปิด ขับรถคันที่ไปส่งเนี่ยเปิดไฟหน้าขับเข้าลงไปแต่สังเกตว่าจังหวะที่ขับรถไปเนี่ยพี่เขาไม่มาอยู่ข้างหน้านะอยู่ข้างๆมุมมืดๆตลอด
อืม
นะหลังจากที่ขับเข้าไปจอดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะก็ลงมา ลงมาคนสไลด์รถสไลด์ก็แนะนำว่ารถรุ่นนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยพี่เขาก็มาเดินดูนะครับก็มาลูบๆคลำๆแต่ด้วยความที่ยังสงสัยว่า ทำไมไม่เปิดไฟมันลูบๆคลำๆมืดๆอะไรเงี้ยใจหนึ่งของน้องรถสไลด์ก็เลยคิดเลยว่าเฮ้อ หรือว่าพี่เขาถือเคล็ดเห็นเขาบอกว่ามีครูบาอาจารย์เซลบอก
อืม
เห็นเขาบอกว่ามีนับถือเทพหรือเขาต้องขับรถมืดๆวะ
อืม
มันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าวะต้องไม่มีแสงสว่างหรือเปล่าวะมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
อืม อืม
เขาก็เลย เออเออมันก็แปลกดีนะอ่ะอ่ะก็โอเคหลังจากที่ส่งมอบรถเสร็จใช่ไหมครับ น้องคนขับรถสไลด์เนี่ยก็กำลังจะกลับ ก็เลยเดินไปบอกพี่เจ้าของบ้านนะพี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขับกลับก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอีกไกลกว่าจะถึงกรุงเทพมันจะสายเดี๋ยวแสงแยงตาอะไรเงี้ยผมไม่ได้นอนด้วย พี่เจ้าของก็บอกอืม พูดแบบน้อยๆช้าๆน้อง พักที่นี่ก่อนก็ได้นะที่บ้าน เพราะว่าบ้านที่พี่อยู่เนี่ยมันอยู่บนเขาแล้วเวลาถ้าเกิดขับออกไปใกล้ๆเช้าเนี่ยหมอกเมิกเนี่ยมันเยอะ
อืม
อืม
แล้วถ้ามันไปบดบังทัศนะการมองเห็นอะไรเงี้ยมันอาจจะเกิดอันเขาเรียกว่าอุบัติเหตุได้เพราะน้องก็ไม่คุ้นทางก็เลยแนะนำว่าพักก่อนไหม
อุบัติเหตุอืม
อืม
นอนอยู่ที่นี่สักพักแล้วก็ช่วงเช้าๆสายๆค่อยไปก็ได้
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเช้าเดี๋ยวพี่จะไปทำบุญ พูดหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพี่เขาก็เดินขึ้นบ้านไป น้องเขาก็เออเออก็ก็ก็ได้เหมือนกันก็คิดในใจว่าปกติแล้วเนี่ย การขับรถของเขาเนี่ยน้องคนนี้ จะขับแต่ตอนกลางวัน
อืม
เวลาขับตอนกลางวันเนี่ยเขาก็จะเผื่อเวลาไว้เพื่อที่จะไปนอนพักข้างทางบ้างชั่วโมงสองชั่วโมงแต่ตอนกลางคืนเนี่ยถ้าเกิดออกไปเลยแล้วเกิดไปจอดนอนข้างทางมันอันตราย
อืม
ขโมยขโจรอะไรอีกก็เลยตัดสินใจอ่ะนอนก็นอนหลังจากที่กำลังจะปรับเอนเบาะ นอนในรถนะฮะ
ค่ะ
ก็คือเขานอนบนหัวรถสไลด์พี่เจ้าของก็ลง จากบ้านมาแล้วก็มาเคาะกระจกว่าน้องมากินข้าวกินปลาก่อนกินน้ำอะไรกันก่อนไหม
อืม อัธยาศัยดี
อืม
เออน้องก็เลยก็ก็ก็ได้ครับก็เลยลงไปนั่งกินข้าวอยู่ตรงหน้าบ้านนะครับแต่ก็นั่งกินแบบมืดๆอ่ะ
อืม
ในใจน้องเขาก็คิดว่า เออ นับถืออะไรว่าต้องกินข้าวแบบมืดๆใช่ไหมมีน้ำมีอะไรก็กินไปกินไปสักพักพออิ่มท้องก็เลยกลับมานั่งบนรถแล้วก็เคลิ้มหลับไป พอหลับไปเสร็จปุ๊บมาตื่นเอาอีกทีสักประมาณเกือบเกือบเจ็ดโมง สะดุ้งตื่นขึ้นมาปั๊บก็เห็นว่าบ้านเบิ้ลเออปิดล็อกหมดเลยรถอ๋อที่ส่งก็จอดอยู่ตรงนั้นก็เลยกล่าวว่าเอ๊ะเขายังอยู่บนบ้านหรือเปล่า ก็เลยลงจากรถไปเคาะบ้านกะจะไปลาจะขอกลับไม่มีใครเปิดประตูออกมาบ้านปิดหมดเลยก็เลยคิดว่าโอ้สงสัยพี่เขาคงไปทำบุญ
อืม
อย่างที่พี่บอกเมื่อคืนนี้ ก็เลยตัดสินใจเอ้าขับกลับออกมานะฮะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องย้อนกลับไปนิดนึงนะครับผมลืมเล่าตรงจุดที่พอส่งรถเสร็จเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกว่าตอนเซ็นเอกสารเนี่ยแน่นอนว่าการส่งรถเขาจะต้องมีการถ่ายรูป
อืม
จะเคยเห็นใช่ไหมฮะส่งมอบรถเนี่ยเจ้าของรถก็จะแบบถือกุญแจ
อืม
อามีช่อดอกมงดอกไม้
อะไรอย่างเงี้ย ถ่ายรูปหน่อยอะไรเงี้ยแต่พี่คนนี้ไม่เอาเลย พี่คนนี้ก็คือน้องถ่ายเลยครับเหมือนกับยืนเบี่ยงยืนเลี่ยงไม่ไม่สนใจแต่เขาก็ถ่าย
อืม
ซึ่งถ่ายรูปในที่เนี้ย น้องเซลเออน้องคนขับรถสไลด์ในตอนคืนนะฮะที่ส่งรถอยู่ตอนนั้นน่ะก็คือส่งรูปทางไลน์ไปให้เซลล์แต่ด้วยความที่บ้านของลูกค้าไม่มีสัญญาณ
อืม
รูปที่อยู่ในไลน์มันเลยค้างส่งไม่สำเร็จ น้องก็เลยคิดว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวออกไปข้างนอกตอนเช้ามันก็คงจะแบบรันเองอะไรเงี้ย ตัดกันมาถึงตอนเช้าน้องขับรถออกมา ขับมาได้สักพัก ไปถึงจุด ด้านล่างที่เหมือนจะมีสัญญาณ นะปรากฏว่า message อะดังตึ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 งดังถี่เยอะมากฮะก็เลยเปิด โทรศัพท์ดูจอดรถข้างทางกลายเป็นว่าเหมือนกับเฮ้ยมันมีหมายเลขมือถือโทรมาไว้เบอร์เอาเบอร์เซลล์ดินะเบอร์เซลล์ก็เลยตัดสินใจโทรกลับไปฮัลโหลครับผมรถสไลด์ครับพี่พี่เซลล์มีอะไรครับพี่เซลล์ถามเลยน้อง น้องส่งรถไปหรือยัง
อืม
น้องสไลด์ก็ส่งแล้วครับพี่ ส่งไปแล้วเหรอ แน่ใจนะว่าส่งไปแล้วส่งไปแล้วครับแล้วคนมารับนี่คนเดียวกันไหมกับที่พี่ส่งรูปไป
อืม
ใช่ครับพี่คนเดียวกันทำไมครับพี่มีอะไร เออเนี่ยเหมือนญาติเขาเขาบอกว่าเขายังไม่ได้ รับรถ
อืม
เออมันมันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ญาติเขายืนยันว่ายังไม่ได้รับรถนะน้องส่งแล้วใช่ไหมส่งแล้วครับพี่ผมถ่ายรูปไปด้วยปรากฏก็เอามือถือมาดูณตอนนั้นอะที่มันมีสัญญาณไอ้ระบบไลน์เวลาที่มันค้างเนี่ยพอมันค้างเสร็จปุ๊บ ไปมีสัญญาณขึ้นมาเนี่ย ไอ้รูปที่ส่งอยู่เนี่ยมันก็เหมือนกับจะถูกส่งกลับไปอีกทีหนึ่งแต่ส่งกลับไปตอนตีสามนะ
อืม
ครั้งแรกที่ถ่ายรูปแล้วส่งแล้วไม่สำเร็จมันย้อนกลับไปนะ พอได้รูปออกมาปุ๊บก็ส่งไปให้เซลล์นี่ไงพี่เซลล์ก็เออมันก็ส่งแล้วนี่หว่า เอาโอเคโอเคโอเค งั้นเดี๋ยวยังไงสักพักพี่โทรกลับมาอีกทีนะ น้องก็เลยขับรถต่อไป ขับไปได้สักพักเซลล์โทรกลับมาอีกแล้วเกือบเกือบครึ่งชั่วโมง เออน้องอ่าพี่คุยกับทางด้านญาติแล้วนะญาติเขาโอเคโอเคเขารับรู้ละว่ามีคนรับรถอาจจะคลาดเคลื่อนกันนิดหน่อยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไงเดี๋ยวเราเนี่ยกลับมาที่โชว์รูมก่อนนะจะได้มาเคลียร์พวกเอกสารแล้วก็เคลียร์พวกค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆที่เราใช้ไปอ๋อได้ครับพี่ได้ครับพี่
อืม
ปุ๊บ รถสไลด์ก็ขับกลับโชว์รูมไป ตัดมาทางด้านของเซลล์ เซลล์ที่โทรคุยกับรถสไลด์ครั้งแรกนะย้อนไปนิดนึง หลังจากที่วาง สายจากรถสไลด์ไปเซลล์โทรไปหาญาติ
ค่ะ
นะครับแล้วก็บอกว่าเออ คุณลูกค้าครับเป็นญาติกับคนที่รับรถใช่ไหมครับ ฮะ ญาติก็บอกส่งรถหรือยังทำไมมันไม่ได้รถเลยเออทางทีมรถสไลด์ส่งไปแล้วครับอุ้ยส่งไปที่ไหน เซลล์ก็เลยบอกว่าส่งไปตามจุดที่ลูกค้าแจ้งมาตาม location เนี่ยครับที่จังหวัดตาก เหรอ แล้วทางด้านของเซลล์ก็เลยส่งรูปนี่ไงครับน้องรถสไลด์ส่งรูปมาให้ดูว่าส่งรถถึงเรียบร้อย เออ ปรากฏว่าทางญาติถึงกับนิ่งฮะอึ้งไป อึ้งไปสักพัก เฮ้ย แล้วมีคนลงมารับไหม ถามย้ำอีกทีหนึ่งเซลล์ก็บอกน้องก็บอกมีคนลงมารับฮะตามแบบนี้เลยคนเดียวกันกับที่สั่ง
อืม
เฮ้ย เป็นไปได้เหรอ เพราะว่าคนที่เขารับรถอ่ะเขาตายไปแล้วนะ
อื
อืม
ม
ใครลงมารับมั่นใจเหรอมั่นใจก็พี่ก็นี่ไงรูปรูปเซลล์เองก็อึ้งไม่แพ้กันแต่ก็ยังยืนยันว่าเนี่ยรูปที่น้องสไลด์เขาส่งมา อ๋อเหรอเออเออเออเซลล์ก็เลยถามมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่ทางญาติเขาก็เลยบอกว่า คืออย่างนี้จากที่คุยกันน่ะกับเซลล์เนี่ย ก็คือเหมือนกับเซลล์แจ้งว่าถ้าเกิดส่งรถทางฝั่งของจังหวัดตากแล้วก็ไม่สามารถติดต่อหรืออะไรไม่ได้เนี่ยเขาก็จะส่งรถมาให้ที่ทางญาติแทนซึ่งญาติก็เข้าใจว่าเออเดี๋ยววันเนี้ย จะรอรับรถเรื่องมันเกิดตรงที่ ญาติเนี่ยเล่าให้ฟังว่า จำวันนั้นได้ใช่ไหมที่คุณเนี่ยไปนัดกับคนที่จังหวัดตากว่าอีกสามวันจะส่งรถสไลด์ไป
อืม
หนึ่งวันหลังจากนั้นน่ะพี่คนนั้นน่ะเขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเกิดอุบัติเหตุแหกโค้งเสียชีวิต
อืม
นะฮะและด้วยความที่ญาติของพี่เขาเนี่ยจัดการเรื่องงานศพอยู่แล้วก็เกิดการสับสนว่าเอ้ยได้ได้คุยกับเซลล์แล้วหรือยังอีกคนนึงก็คิดว่าส่งแล้วคุยแล้วว่าเออถ้าไม่ส่งที่ตากให้มาส่งที่บ้านนี้นะเกิดการสับสน
ครับ
กลายเป็นว่าญาติยังไม่ได้คุยกัน
อืม
แต่ณคืนนั้นน่ะ
อืม
วันที่ส่ง ญาติที่โทรหาเซลล์ฝันว่า พี่ผู้ชายคนนี้มาอยู่ในฝันแล้วเหมือนกับชอบรถป้ายแดงสวยเอามือมาลูบๆคลำๆเดินวนอยู่รอบรถอะไรเงี้ย
อืม
อืม
มีความสุข จนกระทั่งพี่เขาเอะใจขึ้นมาถึงได้โทรถามเซลล์
อืม
เซลล์ก็เลยแบบจริงเหรอครับครับพี่แต่ส่งรถไปแล้วนะครับโอเคโอเคไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวอันวันหน้าค่อยแจ้งย้ายรถมาให้ที่ญาติเองแล้วกัน
อืม
หลังจากวางสายไปฮะทีนี้มาถึงที่โชว์รูมน้องขับรถสไลด์มาเลย มาถึงที่
โชว์รูมแตกตื่นเลย
โชว์รูมปั๊บ โอ้มาคุยกับเซลล์เซลล์ว่าเป็นไงไปส่งรถไปเจออะไรมาบ้างก็ดีพี่ผู้ชายพี่เขาใจดีมากเลย เขาก็ดูพูดนุ่มนิ่มนะก็ดูเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็ให้ผมนอนที่บ้านแหละก็ให้ข้าวให้น้ำกิน
อื้อฮือ
เออตัวแต่เขาแปลกนะพี่อย่างที่พี่เคยบอกผมหรือเปล่าว่าเขานับถือพวกเทพหรือว่าพวก ครูบาอาจารย์อะไรไม่รู้ เขามืดหมดเลยนะพี่ผมก็สงสัยว่าไม่เปิดฟงเปิดไฟถ่ายรูปถ่ายอะไรเขาก็ไม่เอานะพี่ เออเขาเป็นอย่างนั้นแหละ ความจริงอะเซลล์รู้
แต่ไม่ยอมบอก
แต่ไม่บอกรถสไลด์ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เจ้าของเขาตาย
อ๋อ
อืม
อืม
เซลล์ก็เลยบอกว่าเอาละก็ถือว่าพี่เขาใจดีหาข้าวหาน้ำให้กินเอาก็ดีแล้วล่ะแล้วเดี๋ยวยังไงอ่ะวันหน้าถ้าเกิดมีงานเดี๋ยวพี่ส่งงานให้อีกนะ
อืม
โอ้ขอบคุณมากครับพี่ได้ครับแล้วก็เคลียร์เอกสารเคลียร์เงินไว้แล้วก็กลับไป
อืม อืม
ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยนะฮะย้อนกลับไปสี่ปีเนี่ยทุกวันเนี้ยจากที่ผมฟังล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
น้องรถสไลด์ยังไม่รู้นะว่าเจ้าของมันตาย
อืมแต่ก็ให้เขาไม่รู้ก็สบายใจกว่าเพราะเขารู้ไปเขาก็จะขวัญเสียเปล่าๆเนาะ
เออ ใช่
เออ
นะฮะส่วนเซลล์เองเนี่ยมันก็มีเรื่องแปลกใจอยู่ตรงเอกสารที่เซ็นรับเนี่ยนะฮะส่วนหนึ่งเนี่ยคือเขาเอเอกสารจากรถสไลด์มาทางด้านของเซลล์เขามาตรวจดูคือตรงจุดที่เป็นลายเซ็นเนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนมีมีการขีดเขียนจริงแต่เป็นการขีดเขียนที่เหมือนมันไม่มีหมึกลงอ่ะแต่เป็นเป็นแค่น้ำหนักลงเหมือนแบบเป็นตัวเออลอยๆอย่างนั้นนะ
มีแต่รอยอ่ะ
อ๋อ
ครับมีอยู่จริงๆแล้วทั้งเอกสารแล้วก็รูปของรถคันนี้ก็ยังคงอยู่ที่คลังของบริษัทนี้อยู่
อือหือ
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X